เปิดตัว F-16V ฝูงบินใหม่ของกองทัพอากาศไทย จุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งน่านฟ้าไทย การเปิดตัวเครื่องบินขับไล่แบบ F-16V Viper โดยกองทัพอากาศไทยไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดาทางการทหาร แต่เป็นสัญญาณ แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของยุทธศาสตร์น่านฟ้าไทย ที่ทั่วทั้งภูมิภาคต้องหันมาจับตามอง เพราะนี่คือการยกระดับกำลังรบทางอากาศของประเทศไทยสู่ระดับที่สามารถทัดเทียมกับมหาอำนาจในภูมิภาคได้อย่างภาคภูมิ F-16V หรือ Viper ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดในตระกูล F-16 ซึ่งได้รับการพัฒนาโดย Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกา ความโดดเด่นของมันอยู่ที่การอัปเกรดระบบต่างๆ ให้สามารถตอบสนองต่อสนามรบสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยความแม่นยำ ความเร็วการเชื่อมต่อและการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เรดาร์ที่ติดตั้งใน F-16V คือ AN APG 83 AESA Radar ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 160 กิโลเมตร พร้อมระบบการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งในอากาศและภาคพื้นดินถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากกลุ่ม F-16A B ที่กองทัพอากาศไทยใช้มาอย่างยาวนาน ประเทศไทยได้จัดตั้งฝูงบิน F-16V อย่างเป็นทางการที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือเป็นฐานทัพยุทธศาสตร์ระดับชาติ การปรับเปลี่ยนนี้ไม่เพียงแต่สร้างขีดความสามารถทางการรบใหม่ แต่ยังเป็นการวางโครงสร้างกองทัพอากาศไทยในมิติยุทธศาสตร์ที่มีมิติลึกซึ้งมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อดูจากบริบทของภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่หลายประเทศในอาเซียนกำลังลงทุนด้านยุทโธปกรณ์ทางอากาศ เช่นเวียดนามที่มี Su-30 อินโดนีเซียที่กำลังจัดหาราเฟล และแม้แต่ฟิลิปปินส์ที่เริ่มขยับเข้าใกล้ F-16A B มือสองการที่ไทยก้าวข้ามทุกประเทศเหล่านั้นด้วย F-16V รุ่นล่าสุดแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการรักษาความเป็นผู้นำด้านยุทธศาสตร์ทางอากาศในภูมิภาค ความสามารถหลักของ F-16V ไม่ได้จำกัดแค่การโจมตีทางอากาศเท่านั้น แต่มันยังสามารถทำภารกิจโจมตีภาคพื้น การสกัดกั้นการลาดตระเวนทางอากาศ และการสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีได้อย่างยืดหยุ่น มันสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะ เช่น AIM-9X Sidewinder AIM-120 AMRAAM JDAM และอาวุธปล่อยระยะไกลหลากหลายรูปแบบ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการเปิดตัวฝูงบิน F-16V คือการส่งสารทางการทหารไปยังประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงพันธมิตรและคู่แข่งในภูมิภาคอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยพร้อมแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่การป้องกันตนเอง แต่ยังสามารถมีบทบาทเชิงรุกในการรักษาความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย อีกจุดที่สำคัญคือต้นทุนต่อประสิทธิภาพของ F-16V ซึ่งถือว่า คุ้มค่า เมื่อเทียบกับการจัดหา F-35 หรือเครื่องบินล่องหนอื่น ๆ ที่มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและบำรุงรักษาสูงมาก F-16V ใช้ระบบเครื่องยนต์ที่สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายในเงื่อนไขของประเทศกำลังพัฒนา และยังสามารถผสมผสานเข้ากับเครื่องบินแบบเก่าที่มีอยู่แล้วในระบบของกองทัพไทย แม้ว่าจะยังไม่ใช่ เครื่องบินล่องหน แต่ F-16V ก็สามารถใช้งานร่วมกับเครือข่ายรบที่ล้ำสมัยได้ และด้วยระบบ LINK 16 ทำให้สามารถประสานการปฏิบัติการกับเรือรบ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า AEW และ C และระบบภาคพื้นดินได้อย่างไร้รอยต่อ นอกจากด้านยุทธศาสตร์แล้วการจัดตั้งฝูงบิน F-16V ยังส่งผลต่อด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ การฝึกนักบินการสร้างทักษะให้กับช่างเทคนิค และการเปิดประตูไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งตรงกับแผนของรัฐบาลไทยที่ต้องการให้ประเทศมีความมั่นคงทางเทคโนโลยี ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว การฝึกนักบินในยุค F-16V ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายเพราะต้องใช้การฝึกที่เข้มข้นทั้งในห้องนักบินเสมือนจริง simulator และการบินจริงด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้น นักบินรุ่นใหม่จะต้องเข้าใจระบบดิจิทัล ระบบควบคุมแบบ Fly-by-wire และการใช้งานอาวุธอัจฉริยะให้ชำนาญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดตัวฝูงบิน F-16V คือ การตอกย้ำภาพลักษณ์ใหม่ของกองทัพอากาศไทยในสายตาชาวโลก ว่าเรามีศักยภาพมีวิสัยทัศน์และมีความพร้อมที่จะปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์ของชาติในทุกระดับ ทั้งในยามสงบและในภาวะคับขัน แม้ยังมีคำถามในหมู่ประชาชนบางส่วนเกี่ยวกับงบประมาณหรือความจำเป็นในการจัดหาเครื่องบินใหม่ แต่ในมุมยุทธศาสตร์ความมั่นคงไม่ใช่สิ่งที่รอได้ความพร้อมวันนี้อาจหมายถึงชัยชนะในวันพรุ่งนี้ และ F-16V ก็คือเครื่องมือที่จะพาไทยไปสู่ความมั่นคงทางอากาศระดับใหม่ ขีดขีดขีด สรุป การเปิดตัว F-16V ไม่ใช่แค่การอัปเกรดฝูงบินแต่คือการเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย ซึ่งกำลังบินเข้าสู่อนาคตด้วยปีกแห่งเทคโนโลยี ความทันสมัยและศักดิ์ศรีแห่งชาติ